สำหรับหำสุยก็บ่มีอิหยังหลายนะครับ จะบอกว่าคอนเทนต์เฮานี่บ่ตายตัวเลยพี่น้องอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามภาษาบักสุยล่ะยอดงามๆอ่อนๆครับ เดี๋ยวขึ้นเก็บกันนะพอแล้วครับพี่น้องเบิ่งเอาต้นหนึ่งครับต้นหนึ่งหลายนะครับหลายได้แกงแล้วได้แกงแล้วมันพอแล้ว <laughs> ไปครับไปครับผม ตอนนี้เมื่อไรพี่น้อง อะไรวะเมื่อไรครับเมื่อก็มีแล้วครับย่างมาเขาก็มันมีเรื่อยๆนะครับผู้ใดอยากมาก็ลงซื้อไปครับเด้อเดี๋ยวพามาครับเดี๋ยวพามาอีกหน่อยเดี๋ยวพามาครับนี่ครับต้นมันตอนนี้ผมเมื่อยแล้วผมขอพักก่อนนะเออนะครับเบิ่งวิวบนเขาผมย่างขึ้นมาครับถุงที่สองครับถุงที่สองมาครับหาไปเรื่อยๆนะครับเบื้องต้นครับหักพี่น้องผักหวานงามครับผักหวานป่าอยู่จังหวัดเลยนะครับผมอ่ะผมขออนุญาตเก็บก่อนครับไปเรื่อยๆครับไปรุ่นกันนะครับบัตรที่เมียบ้านว่าที่ได้หลายบ่หลายไปเลยครับผมตอนนี้เอื้อนหากันแล้วครับโอ้เมื่อยหลายเบื้องต้นผักหวานครับพี่น้อง ครับ ต้นผักหวานครับ ยอดเขียวๆงามครับ บนเขา นี่ครับอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเบิ้งครับ เต็มเป้ครับเต็มเป้หลัง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นลุ้นกัน <laughs> ไปครับยาวไปยาวไป บ่ขายครับบ่ขาย เอาไปปั่นกันกินนะพี่น้อง ใครอยากมาเก็บครับติดต่อเลยครับผมติดต่อหำซุยมาเลยครับ เดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามา ช่วงฤดูเก็บผักหวานครับไข่มดแดงก็ไข่มดแดงเฮาขาเจ้าแย่ไปเบิดแล้วพี่น้อง ไปครับเก็บกันไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ครับผม ตอนนี้ นั่งอยู่ใต้ร่มครับ ฮ้อนหลายครับฮ้อนหลาย ฮ้อนครับนะครับ ได้ นี่ครับกับ กระเป๋าเป้นึง แต่ถึงต้นเราก็บ่ได้เก็บครับพี่น้อง ครับ แม่นมากันเบิดครับเนี่ย หลายครับผมนั่งอยู่นี่มี สามสี่ต้นอยู่ข้างหลังนี่ก็แม่นครับ ต้นหลังคานี่ก็แม่น ข้างหน้าเขียว ข้างหน้าเขียวๆนี่ก็แม่นครับ เมื่อยไหล <laughs> นั่งเสาเมื่อยชมบรรยากาศนะครับผม ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ สิบ สิบเอ็ดยี่สิบหกนะครับผม อ่ะเที่ยงเราก็กลับลงกลับบ้านแล้วนะครับ ขออนุญาตพักเมื่อยแล้วก็ลุยกันต่อครับเด้อ เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูกันเฮา ครับผม เอาละครับพอแล้วเด้อ พอแล้วพอได้หลายป่ะ อยู่กระเป๋าอีกหนึ่งครับอยู่กระเป๋าอีกหนึ่ง เดี๋ยวพาไป ชมอยู่บนรถเราเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปรถเลย บ่ไหวละ ย่างไปใส่กระเพาะต้นผักหวานพี่น้องเอ้ย บ่อยากเก็บแล้ว เมื่อย <laughs> ไปเจอกันรถเลยครับบัดนี้ เอาพี่น้อง หุงง่ายๆครับ มาทำกันซี่คนครับตอนนี้หุงตีนทิมแล้ว <laughs> ตอนมามายังงามครับตอนกลับมีลากขาเมีย ได้คนละถุงละถุงครับ นี่ครับลงมาสร้างป่าเพิ่นว่าอยู่อยู่นี่แหละแต่คิดว่าสิบ่แต่คิดว่าสิบ่ทันสร้างดอก เบิ่งอาการย่างละ
สร้างมาเจอสร้างไว้นี่หรอ
อืมสร้างเจอสร้างครับมื้อนี้